ข่าวทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าร้านทองซื้อทองหนึ่งบาท เตรียมเซอร์ไพรส์ใครนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับตอนนี้ก็ทายกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งล่าสุดทุกคนทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจมีความเคลื่อนไหวครับทุกคนโดยการโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รูปนี้เลยครับ ซึ่งเข้าร้านทองนะครับ ซื้อทองหนึ่งบาทแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าอุ๋งอิ๋งมีเซอร์ไพรส์ทองหนึ่งบาท ใครจะเป็นผู้โชคดีนั่นเองครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เข้าไปทายกันเยอะมากๆเลยอุ้มมี่ของกระแสก็ยังไม่อยากจะเดาครับทุกคนเดี๋ยวทายผิดเดี๋ยวเราจะไปอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยทายกันว่าอะไรบ้างนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าของวันเกิดนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน นั่นก็คือพ่อโจแน่นอนครับทุกคนซึ่งหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับบางก็บอกว่าเป็นพี่หมอนอิงหรือเปล่าเออบางก็บอกว่าพ่อโจแน่ๆเลยนะครับทุกคนที่ต้องบอกว่าผ่านวันคล้ายวันเกิดของพ่อโจยมนินมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มอบมาลัยให้กับสมาชิกในวงทุกคนนะครับแต่สำหรับพ่อโจแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังไม่ได้มีมอบของขวัญให้หลายคนก็เลยทายแล้วก็เดากันว่าน่าจะเป็นพ่อโจยมนินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะนำทองหนึ่งบาทนี้ไปมอบให้นั่นเองครับทุกคนก็ต้องมารอลุ้นอีกแหละนะครับว่าจะเป็นพ่อโจหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับทุกคนซึ่งหลายคนก็ไปดูแม้กระทั่งลายทองนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการอัพคลิปวิดีโอลงผ่านช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจซึ่งบางคนก็บอกว่าลายแบบเนี้ยไม่มีใครอื่นไกลหรอกที่ชอบใส่นะครับก็เป็นพ่อโจนั่นแหละใช่ไหมทุกคนที่เข้าไปทายกันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับทุกคนเย็นนี้พวกเราจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะมอบทองเส้นนี้ให้กับใครนั่นเองครับทุกคนต้องเป็นภาพที่ประทับใจและก็สุดเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนทีนี้ครับทุกคนในช่วงคิวงานของบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพรุ่งนี้นะครับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเขาเตรียมเดินสายครับทุกคนไปโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อครับมีคิวงานดังนี้ครับทุกคนอ่าพรุ่งนี้นะครับพบปะนักศึกษาศิลปินดาราเนี่ยมีคุณเน็กนฤพลครับมีน้องเบลนิพาดามีน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงมีน้องนัทสุรศักดิ์นะครับมีคุณสุสายใยครับมีคุณวัดศิวดลรวมถึงพ่อยาวลูกหยีนะครับทุกคนเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สามทุ่มนะครับพรุ่งนี้พบปะนักศึกษาครับทุกคนเนาะที่มมสมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนครับหลังจากจบงานนี้นะครับเห็นบอกว่าเขาจะมีงานเลี้ยงครับทุกคนเป็นงานเลี้ยงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับหลังจากจบฤดูกาลเนาะซึ่งต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะนำสร้อยเส้นนี้ไปมอบให้กับใครนั่นเองครับทุกคนแต่หากย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วครับวันคล้ายวันเกิดของพ่อโจเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ซื้อทองให้กับพ่อโจเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์กันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับแต่ในครั้งนี้อุ้มข่าวกระแสรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีจังหวะเนาะที่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ขึ้นไปบนเวทีแบบว่า พูดคุยถามความรู้สึกอะไรกันต่างๆเราจะเห็นแค่ในช่วงวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรับมาลัยเงินล้านนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีโมเมนต์ที่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปพูดความรู้สึกถึงกันบนเวทีและปีนี้อิมคาดว่าอุ๋งอิ๋งก็คงจะหาเวลาว่างนะครับแล้วคงจะหาโอกาสกับทุกคนซื้อสร้อยทองให้กับพ่อโจหรือเปล่าอ่ะอันนี้แค่เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับทุกคนเป็นการคาดเดาและทุกคนแล้วครับคิดเห็นเหมือนกันไหมอ่ะก็คงจะมีไม่มีใครอื่นไกลเนาะใช่ไหมทุกคนอ่ะก็มารอลุ้นกันนะครับหรือจะเป็นคนสำคัญคนไหนก็ต้องมารอติดตามกันนั่นเองทุกคนยังไม่อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเดากันไปต่างๆนานาแต่ตอนนี้ชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เรียกได้ว่าคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นพ่อโจอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนไม่แน่นะอุ๋งอิ๋งก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้ออกสื่อก็ได้สำหรับพ่อโจยมนินทร์ใช่ไหมทุกคนในวันปิดฤดูกาลใช่ไหมแล้วสร้อยเส้นนี้อาจจะไม่มอบให้กับคนอื่นก็ได้ถูกไหมนะทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับทุกคนแต่ เอฟ ซี แฟนคลับก็คงจะเดากันไม่ผิดเนาะทุกคนใช่ไหมฮะโอ้โหตอนนี้คือเดากันไปเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งกับทุกคนก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอครับเป็นคลิปที่น้องเนี่ยเข้าร้านทองอ่ะเดี๋ยวเรา
มื้อนี้เรามีเซอร์ไพรส์ทองหนึ่งบาทค่ะ แต่บ่รู้บ่ทันบอกว่าของไผ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
แม่น
ครับ ต้องเป็นคนสำคัญแน่นอน
สำคัญค่ะ เป็นคนสำคัญ
ไป
ออกเดินทางกัน
โอ้โห อันนี้ก็คงทุกคนก็คงจะเดาเดาไม่ยากเนาะคิดว่าเดาไม่ยากแน่นอนอุ๋งอิ๋งบอกว่าเป็นคนสำคัญนะครับแล้วใครล่ะครับสำคัญมากๆในชีวิตน้องถ้าไม่ใช่คนที่ให้โอกาสนั่นก็คือพ่อโจเนาะทุกคนใช่ไหมอ่ะก็ต้องมารอลุ้นกันครับเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยต้องชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับรวมถึงครอบครัวของน้องด้วยพ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนทุกๆคนเลยนะครับที่เป็นครอบครัวอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับทุกคนมอบมาลัยน้ำใจให้กับโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่ในวงเนี่ยแทบจะทุกคนเลยแล้วก็ในทุกๆโอกาสด้วยเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับทุกคนไม่เคยลืมพระคุณใครแล้วก็ไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังนะครับทุกคนอ่ะบางคนก็บอกว่าหรือจะเป็นพ่อการชัย นะครับอ่านะครับทุกคนเพราะว่าทุกปีของวันเกิดก็ซื้อให้พ่อโจอ่าเนี่ยหรือว่าจะเป็นพ่อการชัยนะครับทุกคนอันนี้เดานะเดานะทุกคนเราไม่มามากกันนะเราแค่เดากันไปเฉยๆนะครับ อุ๋งอิ๋งบอกเป็นคนสำคัญ นะแต่คนสำคัญสำหรับน้องก็หลายคนเลยนะแต่ที่แน่ๆสำคัญที่สุดแล้วก็ถ้าเดาไม่ผิดวันคล้ายวันเกิดพ่อโจเพิ่งผ่านมาในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับก็คาดว่าจะเป็นพ่อโจอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับทุกคนนะมารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้และทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแส ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะดีใจด้วยกับช่องอีจันนะทุกคนในช่องอีจันที่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรลงคลิปเนาะที่ลงพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งไปตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นไปถึงยี่สิบเอ็ดในมาแรงกันแล้วครับทุกคนมาแรงมากๆนะครับมาแรงเกินนะครับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกระแสแรงไม่มีตกเลยจริงๆนะแล้วก็ตอนนี้พ่อลูกคู่บุญเขาก็เดินหน้านะครับเดินสายโปรโมทภาพยนตร์เต็มที่นะครับในช่วงนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเนาะตอนนี้เห็นบอกว่าทำรายได้ไปถึงสองล้านกว่าๆแล้วนะทุกคนที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมาเหมารอบนะครับมาเหมาโรงภาพยนตร์ให้ได้ชมกันแบบฟรีๆกันครับในโรงภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับทุกคนแล้วก็รอติดตามชมกันได้เลยครับในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่จะถึงนี้ต้องบอกว่ามีอะไรให้น่าค้นหามีอะไรให้น่าติดตามแน่นอนอย่างที่บอกว่าอุ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสได้ไปชมรอบ final แล้วโอ้โหทุกคนสุดๆนะฮะทุกคนอยากจะให้ทุกคนเข้าไปชมจริงๆแล้วก็คาดว่าทุกคนจะไปดูเกิน หนึ่งถึงสอง รอบอย่างแน่นอนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนช่วงนี้ก็คือปิดฤดูกาลแต่พ่อลูกคู่บุญก็คือไม่ได้พักเลยนะครับทำงานเดินสายทำงานกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมารอลุ้นกันในช่วงเย็นครับว่าทองเส้นนี้จะเป็นใครนะครับสร้อยทองเส้นนี้นะครับหนึ่งบาทเลยทีเดียวครับโอ้ตอนนี้ราคาทองก็ขึ้นมากๆเลยครับทุกคนเนาะก็ถือว่าใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแล้วอุ้มคาดว่าอุ้มเดานะ พ่อโจ เนาะพ่อโจแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ